ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูบรรยากาศภายในศูนย์ซ่อมนะครับเมื่อลูกค้าเอารถเข้ามาจอดซ่อมแล้วก็ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับคือขั้นตอนของการถอดแล้วก็เคาะตัวถังนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์ช่างนะครับ นี่ครับในส่วนของช่างจ่อยนะครับ ที่
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ น้องตัวผมช่างจอยนะครับ คือตอนนี้คือขั้นตอน ปฏิบัติงานคือขั้นตอน เคาะชิ้นส่วนครับเปลี่ยนชิ้นส่วนครับเปลี่ยนแผงหน้าครับรถคันนี้
ครับ ครับ
ครับเปลี่ยน กะโหลกบังโคลนหน้าครับ
ชุดกระโหลกบางคนนะครับ
ชุดกะโหลกครับชุดกะโหลกครับ
ครับรถคันนี้เป็นรถชนหนักมานะครับลูกค้านะครับลูกค้าถามเข้ามาว่า
ครับ ครับ ครับผม
สภาพนี้นะครับซ่อมยากไหมหรือว่าซ่อมได้ไหมนะครับ
ซ่อมได้ครับซ่อมได้เพราะรถครับสบายครับ
สบายมากนะครับ
เพราะว่า
อยากถามช่างจอยนะครับอยากถามช่างจอยว่าประสบการณ์นี่เขาจักปีครับที่อยู่โตโยต้าครับ
โอ้ จะปีนี้กับเป็นปีที่28ครับ
28เนาะ
บ่หลายหรอก
ไม่ต้องห่วงคือสภาพนี้ซ่อมได้
ซ่อมได้ครับ
เป๊ะ
ครับซ่อมมีมาตรฐานของครับมาตรฐานของโตโยต้าครับพออบรมจากศูนย์อบรมจากโตโยต้าครับมอเตอร์ครับ
ค่ามาตรฐาน ครับผม ครับ คือเดี๋ยวบอกลูกค้าอีกเสียงหนึ่งนะครับว่าสภาพนี้เขาซ่อมได้
สภาพนี้ซ่อมได้จังไดกะมาซ่อมกับสั่งจอยเลยนะครับไว้วางใจกะถ้าแม่นลูกค้ารุ่นเก่าๆก็สิจำผมได้ดีครับ ครับแต่ผมยังหลายครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ฝากในส่วนของขั้นตอนการเคาะนะครับอันนี้คือช่างจ่อยนะครับประสบการณ์มากกว่า20ปีนะครับ ที่สัมภาษณ์เมื่อกี้คือ28ปีนะครับในพื้นที่โตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะครับรับหน้าที่เคาะนะครับแล้วก็ดึงตัวถังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้พามาดูบรรยากาศของช่างเคาะนะครับสวัสดีครับ